6รัฐทางตอนเหนือนี่ต้องแจงก่อน6รัฐทางตอนเหนือก็คือทุกรัฐนะคะยกเว้นอาบูดาบีถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสถานทูตเราที่อาบูดาบีซึ่งท่านทูตเนี่ยดูแลทั้งประเทศ
อ่า
จริงๆ ท่านทูตไม่ได้ดูแลเฉพาะอาบูดาบีแต่ท่านดูแลทั้งประเทศเลยเขตของท่านก็คือเขตอาณาของพินุชเป็นเขตกงสุล
ค่ะ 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 อ๋อ
ก็พวกเราเวลามาประจำการต่างประเทศในฐานะข้าราชการของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีออฟฟิศอยู่ 3 รูปแบบ
ค่ะ
คือสถานเอกอัครราชทูต ซึ่งมีอยู่ตามเมืองหลวงของประเทศต่างๆ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 80 ประเทศ
ค่ะ
สถานกงสุลใหญ่ ซึ่งหัวหน้าสำนักงานคือกงสุลใหญ่อย่างเช่นพี่นุชมีอยู่ทั่วโลก
ค่ะ
28 แห่ง
ค่ะ
และคณะทูตถาวรประจำองค์การสหประชาชาติ ซึ่งก็อยู่ในเมืองที่มีองค์กรเหล่านั้นตั้งอยู่เช่นนิวยอร์กเจนีวาเป็นต้น ซึ่งเรามีอยู่ทั่วโลก
อืม
98 แห่งค่ะพี่อ้อม
ว้าว
แล้วภารกิจของพวกเราก็ดูแลส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ค่ะ
เราประเทศไทยกับประเทศเจ้าบ้าน
ค่ะ
และ core responsibility ก็คือความรับผิดชอบหลักของเราคือดูแลคนไทยที่อยู่ในเขตอาณาของเราค่ะเพราะฉะนั้นภารกิจของพี่นุชเริ่มต้นก็คืออยากเจอคนไทยให้ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ